เขาบอกว่าแม่เลี้ยงผู้ชายอะ
เลี้ยงผู้ชายเหรออยู่กับบาสมาสิบสี่ปีบาสไม่เคยแตะต้องเงินเลย
อ่า
นอกจากเราอ่ะ ซื้อของฝันปีก่อนปีใหม่วันเกิด
ค่ะ
แต่สามีไม่เคยไม่งั้นผู้ชายคนนี้คงไม่อยู่กับเราถึงสิบสี่ สิบห้าปีเราก็เรียกเขามาคุยถ้าเราหมดตัวไม่มีอะไรแล้วนะ คุณมีทางไปคุณไปได้เลยนะเพราะว่าอันนะแย่
อืม
เขากอดแล้วพูดมาว่าไม่ต้องกลัวบ้านที่อยู่เคียงข้างคุณตลอดไปเพื่อนที่รักกันที่ยืมแล้วยืมอีกเราก็ให้
อืม
พอให้ไปแล้วก็สัญญาว่าจะมาใช้คือเขาไปเป็นหนี้ที่ไหนที่ไหนกี่ล้านเราก็ตามใช้ตามให้หมดเลยก็ไม่มาหนีไปเลยเงินเก็บที่มีอยู่นะตอนนี้เราก็ต้องมารับผิดชอบจ่ายดอกส่งวันละหมื่นสองช่วงที่แม่ร้องเพลงเงินมันเยอะมาก
ค่ะ
ได้วันละสองสามหมื่นทุกวันทองมีสามร้อยบาทซื้อทองวันละบาทสองบาทแต่ก่อนขับรถห้าคัน
อ่า
ตอนนี้เหลือรถสองคัน คือชีวิตมันพลิกผันก็คือว่า มันช่วงก่อนเนี่ยเราจะมีจะมีเยอะเลยรุ่นก่อนๆเนี่ยเราก็โอเคเราฟู่ฟ้าเราใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายมาก
อ่า ค่ะ อืม
ไอ้ช่วงก่อนๆนะ แต่พอแต่พอ เหตุการณ์นี้มันมาเกิดกับตัวเราคือเรา เราไม่เราไม่พูดคำว่าโกงนะคะ
ค่ะ
เราพูดความว่า โดนหักหลัง โดนหักหลังในที่นี้เพื่อนที่รักกันที่สุด เพื่อนที่รักกันที่สุดเลยแล้วก็
อืม
ยืมแล้วยืมอีกยืมแล้วยืมอีกร้องไห้ร้องห่มมาแล้วเราก็ให้
อืม
พอให้ไปแล้วก็สัญญาว่าจะมาใช้
อ่า
ก็ไม่มาหนีไปเลย
ค่ะ
เราอยากให้คุณกลับมารับผิดชอบการที่คุณทำแบบเนี้ย
อืม
เพราะเงินมันไม่ใช่น้อยที่เราต้องมารับผิดชอบตอนเนี้ย
อืม
เงินเก็บที่มีอยู่นะตอนนี้เราก็ต้องมารับผิดชอบจ่ายดอก
ค่ะ
เราก็เลยไปขอนายทุนว่าอยากให้นายทุนอะ หยุดดอกเถอะเราไม่โกงใครอยู่แล้วลูกสาวของคนที่เป็นหนี้เรารับผิดชอบให้เดือนละแสนสอง
อืม
เขาให้ทุกวันค่ะวันละสี่พัน
อืม แต่แต่ทุกวันนี้คือ โดยปกติอะแม่ต้องส่งวันละสองหมื่นเลยเหรอคะใช่ไหมหรือไงคะ
ตอนแรกสองหมื่นแต่มีผู้ใหญ่ใจดีมาช่วยก็เหลือแค่ส่งวันละหมื่นสอง
อ่า อ๋อก็เบา
ณตอนนี้ที่เราขายสี่ล้านห้าล้านเก็บเงินมาเนี่ย
ค่ะ
ส่งหมดเลย
นี่คือมามาเริ่มขายผักนานหรือยังคะ
ขายผักนี่ได้สองเดือนแล้วนะคะแต่แฟนก็ช่วยไงบาสอ่ะเขาก็ร้องเพลงเขามีงานทุกวันเขาก็บอกวันนี้มีตังค์ซื้อผักไหมไอหาชีวิตเราที่เคยแบบ
อ่า ค่ะค่ะ
แต่ก่อนขับรถห้าคัน
อ่า
ตอนนี้เหลือรถสองคัน
อ่า
ถูกหวยมีที่เก้าแปลง
ว่าที่เขาบอกว่าแม่เลี้ยงผู้ชายอะจริงไม่จริงยังไง
เลี้ยงผู้ชายเหรอ
เออ
อยู่กับบาสมาสิบสี่ปีบาสไม่เคยแตะต้องเงินเลย
อ่า
นอกจากเราอ่ะ ซื้อของฝันปีก่อนปีใหม่วันเกิด
ค่ะ
แต่สามีไม่เคยไม่งั้นผู้ชายคนนี้คงไม่อยู่กับเราถึงสิบสี่ สิบห้าปี
แต่ความลำบากก็คือทำให้แม่อ่านได้เห็นว่า
ใช่ใช่
ว่าบาสเขาไม่ทิ้งแม่ใช่ไหม คือก่อนหน้านี้แม่คิดว่าเขาอะถ้าถ้าหมดแล้วต้องไปแน่ใช่ไหม
ไม่รักแม่ ถ้าเราหมดตัวเขาต้องไปเราก็เรียกเขามาคุยว่า
อ่า
แล้วตอนนี้อัดไม่มีอะไรแล้วนะ คุณมีทางไปคุณไปได้เลยนะเพราะว่าอันนะแย่
อืม
เขากอดแล้วพูดมาว่าไม่ต้องกลัวบ้านที่อยู่เคียงข้างคุณตลอดไป
อืม
ไม่ว่าวันอะไรก็บอกว่าหรือว่าจะหนีวะในเมื่อมันเป็นอย่างนี้มันไม่ไหวแล้วเราจะหนีวะ
อืม
เขาก็บอกว่า ไม่หนี คือให้บาสรับผิดชอบด้วยก็ได้แต่คือขอให้ คุณสู้นะ หนี้แค่นี้แต่ก่อนคุณเป็นหนี้เป็นสิบล้านคุณใช้แป๊บเดียว
อืม
แต่ตอนนี้เป็นอย่างนี้คุณไม่ต้องเสียใจ
อืม
เราก็เลยมารู้ตอนที่กูลำบากเนี่ยคนที่รักกูแท้จริงก็คือบาสเลี้ยงคนสิบห้าคน เราเลี้ยงแมวสามสิบตัวเราเลี้ยงหมูสองตัว
ค่ะ
เราจะตกไม่ได้เราจะจนไม่ได้เราจะต้องหากินได้กำไรพันสองพันก็คือเราก็พยายามทำน้ำพริกตอนเนี้ย
อืม
น้ำพริกขายดีขอบคุณมากขอบคุณที่เข้ามาอุดหนุนน้ำพริกกันอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม อืม
เราก็พยายามทำเพื่อเอาเงินตรงนี้มาจุนเจือคนที่เราเลี้ยงแม่ไม่ได้ให้ใครออกกันนะในบ้านแม่บ้านห้าคนมีแม่บ้านอยู่คนหนึ่งซึ่ง
ค่ะ
เขาเก็บเงินจากอยู่กับเรามาปีกว่าเนี่ย
อา
เขาเก็บเงินเสร็จเขาเอาเงินมาให้เราก้อนหนึ่งและพูดคำว่า คุณผู้หญิง จะอยู่กับคุณผู้หญิงจนตายเอาเงินของยายไปสามหมื่นกว่าบาทซึ่งเราก็รู้ว่าตอนที่เราแย่ใครช่วยเรา
อ๋อซึ้งเลย ค่ะ อืม ๆ
เวลาพูดแล้วไม่อยากร้องไห้นะแต่มันตื้นตันใจ
ค่ะหลังจากที่เป็นข่าวไปเนี่ย ได้รับกำลังใจจากไหนมาบ้างคะแม่
ได้เยอะได้เยอะน้ำพริกค่ะ
อา
น้ำพริกออกดีมากน้ำพริกปลาโอออกดีมาก
ค่ะ อา ๆ
วันน่ะทำน้ำพริกปลาโอแทบทุกวันวันละห้าสิบกระปุกร้อยกระปุกพี่วันเฉลิมอยู่บำรุงนะคะให้เลขาโทรมาสั่ง
ค่ะ อืม โถน่ารักมากเลยค่ะ
ค่ะ พี่วันน่ารักค่ะพี่วันเฉลิมน่ารักเขาก็
อาๆ ๆ
ให้พี่หนูเล็กอะเพื่อนเขาบอกมึงสั่งให้อันมันดิ แต่หนูแต่แม่เนี่ยเป็นคนที่แบบว่าบุญคุณเขาบวชอุ้มบุญมาไง
ค่ะ
เขาบวชอุ้มบุญมาอะไรเราก็บอกไม่เอาตังค์ไม่เอาตังค์แต่เขาก็โอนมาให้เยอะ เหมือนกับว่าเขาจะช่วยหมาแมว
อืม ค่ะ
คือณตอนนี้ช่วยเรื่องน้ำพริกอะถ้าน้ำพริกมันไปดีอะ แม่ก็ใช้หนี้เขาหมด
อืม
คนเราอะนะ เวลาล้มเนี่ยนะเราต้องให้โอกาสแต่เป็นหนี้ทั้งหมดน่ะสิบล้านกูยังต้องหาใช้เขาเลย
ค่ะ
เราจะยากดีมีจนเราไม่เคยทอดทิ้งคนที่ลำบากช่วยแต่ช่วยเป็นคนไม่ใช่คุณมาถึงจะมาแบมือขอเงินคุณต้องเอาเหตุผลมา
อาๆ ค่ะ
ถ่ายรูปมาอย่างนี้เราช่วยแต่ถ้าเกิดคุณอยู่ๆคุณจะมาขอช่วยและนี่อันแม่ก็ไม่กลัวนะว่าแม่จะตกนะ
อา ๆ อา
เพราะแม่ช่วยคนมาเยอะ
ค่ะอืม
แม่ไม่กลัวเลยแม่คิดได้บุญกุศลที่แม่ทำมาต้องช่วยแม่
ก็ แม่เชื่อว่าความดีที่เราเคยช่วยเหลือใครต่อใครมาเนี่ย
ใช่
มันก็จะหนุน
ใช่มันต้องช่วยตัวเราแล้วอย่าไปท้อ
ค่ะแม่อั๋นน่ะ ช่วยคนเยอะเลยใช่ไหมแม่อา
เยอะเยอะแบบขับขับรถไปเจอยายเดินไม่ได้ก็ไปจูงยายแต่ตอนเนี้ยมันก็
ค่ะ ค่ะ
ต้องทนน่ะน่าจะสักปีนึงน่ะกว่าจะหมดตรงนี้แต่ถ้าน้องคนเนี้ยที่เขาเอาไปเจ็ดล้านอะไรเนี่ยเขาน่าจะคืนน่ะเขาไม่ใช่คนคดโกง
อา ค่ะ ๆอืม
ต้องให้โอกาสเขาแต่คนที่หนักที่สุดคือเพื่อนรักกัน
ๆ ค่ะ อืม
แต่ขอบคุณลูกเขานะที่ยังให้เราอยู่แต่ไม่เคยกลัวนะไม่เคยกลัวว่าความจนมันจะมานั่นเพราะเราขยัน ไม่เคยกลัวความจนเลย
อืม ๆ ๆ ค่ะ
บางทีแม่คิดถึงขนาดว่า ไม่มีจ่ายอ่ะเอากูติดคุกก็ได้เอามึงจะเอาพยายามแบบเขาเรียกว่าอะไรนะช่อโกงเหรอ
เออ ค่ะ อา อาจจะฟ้องก็ได้เอาให้
เออฟ้องเลยเอาเลยเอาติดคุกไปเลยแต่กูไม่มีจะส่งแล้ว
อาล้มละลายไปเลย อา
ไม่ไหวแล้วเอานะไม่โกรธคนที่ให้เงินยืมเลยนะว่าเขาก็มีน้ำใจให้เรายืมเวลาเราไม่มีเราไปเอาที่เขา
ค่ะอืม ค่ะมีส่วนได้ อาๆ ค่ะ
แต่เวลาถึงตอนนี้เราจะมาพูดคำว่าเฮ้ยกูจะโกงกูจะหนีไม่หนีค่ะ
อา อาๆ ๆ
คุณเอาชีวิตไปเลยเพราะถือซะว่าถ้าเอาชีวิตอาจจะบอกว่า
อา
บาปอันนี้ของฉันจะให้ผู้หญิงสองคนนี้เลยว่า
อืม
มึงทำให้กูต้องเป็นอย่างนี้
อืม
จริงๆชีวิตกูอะโอเคเลยนี่คำพูดของเพื่อนเนี่ยค่ะเขาพูดว่า
อาค่ะ
กูจะไม่โกงมึงนะอันมึงจำไว้นะเพราะมึงดีกับกู คือเขาไปเป็นหนี้ที่ไหนที่ไหนกี่ล้านเราก็ตามใช้ตามให้หมดเลย
อืม
ทองมีสามร้อยบาทเขามาเราก็เอาลงกระไดมาให้เขาแฟนบอกให้หมดเลยเหรอคุณ
สามร้อย บาท เป็นเงินเท่าไรแม่
สามร้อยบาท ก็ตอนนั้นรู้สึกจะห้าปีหกปีอะ
โอ้โฮ
ช่วงที่ช่วงที่แม่ร้องเพลงอยู่โนอาเงินมันเยอะมาก
ค่ะ ๆ
แม่ก็ซื้อทองวันละบาทสองบาทเพราะได้ได้วันละสองสามหมื่นทุกวันร้อง
อืม
แต่ขอบคุณลูกเขานะที่ยังให้เราอยู่เสร็จซื้อผักไหมคะคุณป้ามาซื้อผักกันตลาดวิลล่าคลองแปดนะคะเป็นผักสดทุกอย่างนะคะ ไปซื้อมาจากตลาดไทย
ค่ะอืม
ค่ะ แล้วก็มาให้ลูกน้องมาช่วยกันมัดขาย
ค่ะ
สดๆอย่างนี้เลยนะคะ
ค่ะ อืม
ของเราจะขายวันต่อวันเลย
อืม
ค่ะแล้วก็มีคลองสิบตลาดเจริญการก็ให้ลูกน้องไปขาย
อืม ค่ะ
ค่ะ
อื
แม่ก็เลยเปิดทั่วเลยคลองสิบสองคลองสิบก็เราก็ไปเลยจ้างมาเลยแม่บ้านคนละร้านเลย
ม ๆ ๆ ค่ะ อ๋อ ไปลงจุดๆค่ะ
แล้วเราก็ขับรถตะเวนไปดูเพื่อให้คนเห็นแต่ถ้าเราอยู่ร้านไหนจะขายดีเพราะเขารักป๋าเขาจำได้เขาก็จะมาช่วยซื้อ
อืม อา ค่ะ
ทำมาหากินดีที่สุดไม่ต้องไม่อายเห็นของแม่ยังกล้าเห็นแล้วไม่กลัวไม่อาย
อา ค่ะๆ
อายทำไมป๋าสอนว่ามึงจำไว้เลยนะมึงขยันแค่ไหนมึงก็มีกินแค่นั้นน่ะ
อืม
มึงอะเป็นคนกูกลัวชื่อดีใจที่กูรักมึงมากที่สุดคือมึงเป็นคนขยันนี่คือคำพูดของตาต๊อกที่พูดเลยว่าที่ผัวรักมากที่สุดคือเมียขยันอยู่กับป๋าแม่ก็เอามะม่วงไปขายไปเล่นตลกป๋าก็อายคนน่ะแต่แม่ไม่อาย
ค่ะ อืม ๆ ค่ะ อา อา
แม่ก็แบกมะม่วงจากไร่ไปขาย
ค่ะ
ใช่
อืม ๆ พ เป็นแม่ค้ามาแต่ไหนแต่ไรแล้วใช่ไหมอาค่ะ
เป็นมานานแล้วค่ะเป็นมานานแล้ว
ๆพูพูดถึงความพิเศษของน้ำพริกปลาโอของแม่หน่อย
เป็นมานานแล้วก็ขอขอบคุณ น้ำพริกปลาโอเนี่ยนะคะหนูจะเล่าให้ฟังมันเหมือนมันเหมือน
อา สูตรป๋าต๊อกเลยใช่ไหมแม่
สูตรล้อต๊อก
อา
ปลานี่เราจะไปไปไปกระเทียมหอมคั่วเสร็จอะไรเสร็จปลาเนี่ยเราจะทอดจนกรอบ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วมาตำเนื้อปลาจะเป็นเนื้อล้วนๆ
น้ำพริกแม่ต้องตำเท่านั้นใช่ไหม
เพราะว่า ตำใช่
อา เพราะอะไรแม่ทำไมถึงไม่ถึงปั่นไม่ได้
เพราะว่าเคยเคยใช้เครื่องบดแล้วมันเละมันไม่อร่อยแต่ถ้าเราตำมันจะเป็นชิ้น
อา ค่ะ อา
มันจะเหมือนปลาผัดพริกอ่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะน้ำพริกปลาโอสูตรป๋าต๊อก
อา ค่ะ
รับรองอร่อยแน่นอนเป็นเนื้อปลาล้วนๆนะคะ
ค่ะ
เนื้อปลาโอล้วนๆ
ค่ะ
นะคะรับรองว่าอร่อยเราการันตีว่าอร่อยแน่นอนแต่ก็ช่วยกันซื้อน้ำพริกนะคะเพราะว่าหนูว่าเป็นห่วง
อืม ก็ก็ช่วยๆกันเนาะเออ
หมูหมาแมวนี่มันลงมะลิก็ไม่ได้ทานดีเหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนจะได้ทานแอปเปิ้ลโลละสองสามร้อย
อ่า ค่ะ อ่า
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ทานทานแต่ขนมปังลูกเกด
ค่ะ
แต่เราก็จะป้อนลูกแล้ว
บาสทุกวันนี้คือรับงานร้องเพลงอยู่
ร้องเพลงทุกวันค่ะ
อ่าอ่า
แล้วก็จะพูดคำว่ามีตังซื้อผักไหมแล้วเราไปซื้อผักบางทีเราง่วงคุณง่วงไหมถ้าคุณง่วงเดี๋ยวบาสไปเอาผักเองคุณโทรไปเลยเขาก็ร้องเพลงเสร็จสองทุ่มสามทุ่มเขาจะไปเอาผักตลาดไทยแล้วก็ขนมาวางไว้ให้เรา
ค่ะ โอ้โหดีจังเลย คุณได้ข้อคิดอะไรจากการค้ำประกันครั้งนี้มั่งแม่
สุดๆพอแล้ว
จะบอกอะไรกับคนที่เฮ้ยมีญาติมาขอให้ค้ำ
ค้ำประกันนี่คือเป็นขอทานเลยนะ
เหมือนรับหนี้ให้เขาเลยนะใช่ไหมคะอืม
ใช่ใช่ ก็คือว่าคือตัวตนคนแรกเขาไม่รู้หรอกว่าคุณเอาไปให้ใครแต่คุณไปเอาเข้ามาคุณต้องรับผิดชอบ
แม่บอกอะไรกับเพื่อน
กลับมาเถอะทิพย์
อืม
กลับมาให้กูกลับมาใช้หนี้กูอย่าทำกูแบบนี้มึงกูก็ไม่เคยโกรธมึงนะกูยังห่วงมึงกูรู้ว่ามึงมึงหนีไปแล้วมึงไปเป็นมะเร็งต้ามึงเองแหละ
แล้วถ้าเขาตายอย่างนี้ก็แม่ก็ต้องรับคนเดียวเลยเต็มเต็มเลยเหรออืม
เต็มเต็ม แต่กูอยากให้มึงกลับมาแล้วให้มึงมาพูดความจริงกับลูกมึง
อืมอืม
ว่ามึงเอากูไปเท่าไหร่
อืม
เพราะว่าถ้ากูพูดไปลูกมึงไม่ฟังหรอกกูไม่มีหลักฐานกูมีแค่ใบที่มึงเซ็นกับกูไว้เท่านั้นเอง
อืมอืม
มึงรู้เต็มอกว่าเงินนั้นเท่าไหร่มึงกลับมาหากูมึงไม่มีที่อยู่มึงมาอยู่กับกู
อืม
มาช่วยกันทำมาหากินช่วยกันใช้หนี้เขา
อืม ค่ะ
กูยินดีที่จะช่วยมึงกูว่าขอขอบคุณมึงนะที่ลูกมึงอะยังกตัญญูรับผิดชอบให้บ้าง
อืม
ยังไงกูขอร้องมึงกลับมานะ
ฝากข้อคิดถึงแบบว่าคนที่อาจจะ กำลังมีหนี้อยู่แม่ มีหนี้สินทางตันอะไรเงี้ยเออ
คนที่กำลังมีหนี้ มีมีหนี้มีสินแสนสองแสนแล้วเครียดอะไรเงี้ยอย่าไปเครียดขายของเลย
มันอ่าค่ะ
ขายผักโอกาสฟื้นแน่นอน
ค่ะ อย่าหยุดหาเนอะแม่อ่า
อย่าหยุดอย่าหยุด ถ้าเราไม่ไหวเรานอนพัก
อืมอืม
ทำมาหากินเดี๋ยวก็ใช้หนี้เขาหมด
ค่ะ
อีกปีหนึ่งหรือสองปีเอาไม่ตายซะก่อนจะมาออกทีวีให้ดูว่าฟื้นแล้ว
ฝากถึงแฟนตลกหน่อย ที่เขาอยากจะเห็นแม่อ่านเห็นน้องอุ้มบุญ
ค่ะ ค่ะก็ฝาก ฝากแฟนตลกตลกที่รักป๋าต๊อกด้วยนะว่าแม่อั๋นยังยังเล่นตลกอยู่
อ่า ค่ะ ค่ะ
ใจจริงอะอยากกลับไปร้องเพลงเพราะว่าตัวเองตัวเองไม่มั่นใจ
แม่อ่านช่วยถนัดร้องเพลงเนาะใช่ไหม
ตัวแม่ร้องเพลงเก่งแม่ร้องเพลงเพราะ
ค่ะค่ะเออเออ
ก็จะกลับไปร้องเพลงคาเฟ่แต่ก่อนที่เรารวยมาจากร้องเพลงนะเราอยู่โนอาเรามีเงินเยอะมากเลยเพราะเราร้องเพลงแล้วแขกให้
อืม ตอนตอนนั้นนี่คือแบบเหมือนกับเงินนี่ไม่รู้จะเอาไว้ไหนเลยแม่ <laughs> เปิดทางไหนก็เจอเป็นปึกเป็นปึกเหรออืม
ไม่รู้จะไว้ไหนเต็มเก๊ะไปหมด ใช่ ใช่ใช่ไม่มีเวลาใช้
อืม ไม่มีเวลาใช้เงินโอ้โหเลยอืมอืมอืม
พอ ไม่มี <coughs> เราไปทำงานสามทุ่มไปร้องเพลงโนอา
ค่ะ อืม
ตีสองกลับบ้าน ตีสามตีสี่เอ่อทำห้องทำอะไรเสร็จมันไม่มีเวลาใช้เราก็จะมีเวลาที่จะให้เด็กไปอ่ะเอาไปห้าหมื่นไปซื้อทองให้กูสองบาท
อ่า ค่ะ อ่า
เอาเอาไปแสนซื้อทองให้กูเนี้ยจะเป็นอยู่อย่างนี้จนเก็บทองไว้ได้เยอะจนเพื่อนมาเอาไปหมด
อืม แล้วให้เพื่อนไปสามร้อยบาทเต็มๆเลยเหรอ
ค่ะ
โอ้โห
ไม่ขาดไม่เกิน
ค่ะ แล้วได้คืนไหมแม่
ก็มันก็ให้มาสองวันมันก็หยุดไปเลยมันก็บอกเหตุผลอย่างนี้แต่เรามีเงินไงค่ะ
จะบอกอะไรกับคนที่อาจจะอยู่ในช่วงที่กำลังหาเงินได้แบบเหมือนกับในยุคนั้นที่แม่อยู่โนอา
ใช่ใช่
จะบอกอะไรกับ
จะบอกว่าอย่าใช้เงินต้องระมัดระวังอย่าไปคิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้กูได้เนี่ยแม่เป็นอย่างนี้เลย
ลูกๆค่ะ หลายคนคิดอย่างนั้นเนอะ
คิดอย่างนั้นเลยแม่เนี่ยคิดเดี๋ยวพรุ่งนี้กูได้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กูก็ได้แล้วหมื่นหนึ่งพรุ่งนี้กูก็ได้แล้วแปดพัน
เดี๋ยวครูก็หาได้อีกเนอะเออ เออเออเออ เออ
คิดอย่างนี้ตลอดพอถึงเวลาใช่ไหมมันมาแตกทีเดียวเลยมันไปทีเดียวพร้อมกันหมดเลย
ค่ะ อืมอืม ก็ถ้าใครแบบว่าอยู่ละแวกนี้หรือว่า
ค่ะน้องเสือคลองแปด
อยากที่จะอยู่ไกลก็โทรมาหาแม่อั๋นได้จะสั่งน้ำพริกนะคะ
ได้ได้น้ำพริกอ่ะ
อืมค่ะ
น้ำพริกอะโทรมาสั่งได้เลย
อืมอืมอืมโอเคก็ขอเป็นกำลังใจ
ค่ะ ต้องขอขอบคุณรายการเพจทูคิดไทยแลนด์ที่ติดตามผลงานแม่ตลอด
ค่ะ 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 <chuckles>
ยามตกทุกข์ได้ยากก็ยังมาดูแล
ค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะถ้าแม่เป็นอะไรไปก็ต้องมาถ่ายได้แม่นะ
ค่ะ ยังไม่เป็นอีกยี่สิบปีแล้วกันนะแม่ตลอดค่ะ
ค่ะขอบคุณรายการมากค่ะ
ฝากแฟนๆติดตามหน่อยแม่เออ TikTok
ค่ะ
อะไรนะแม่
TikTok นะคะ TikTok อันบาร์ต่องานได้ที่เบอร์โทรศัพท์
อืม ค่ะ
ศูนย์ เก้า สี่
ค่ะ
ห้า เก้า สี่ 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 แปด นะคะโทรมาได้เลย
ค่ะ อืมอืมจะไกลจะใกล้ก็มาคุยกันเนอะอ่า
นะคะโทรมาได้เลย ค่ะมาคุยกันมาซื้อของสั่งน้ำพริกได้เลยนะคะ
ค่ะค่ะ
ยังไงดูเบอร์โทรศัพท์แล้วโทรมาได้เลย
ได้เลยค่ะขอบพระคุณค่ะคุณแม
ค่ะ ขอบคุณเหมือนกัน่ลูกขอบคุณค่ะ
ค่ะ